เอกการลงทุน เราจัดสัมมนาทางการลงทุนให้สำหรับคอหุ้นโดยเฉพาะไม่ว่าจะเป็น วิเคราะห์ทิศทางตลาดหุ้นและวางแผนกลยุทธ์การลงทุน ทุกวันเสาร์แรกของเดือน โดยอาจารย์เอกพิทยา อัปเดตสภาวะตลาดหุ้นระหว่างวัน ออกอากาศสดผ่านทาง Facebook เอกพิทยา สัมมนาพิเศษทางการลงทุน โดยนักวิเคราะห์ชั้นนำ รายละเอียดเพิ่มเติมโทร ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด แปด สาม แปด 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 หรือทาง ดับเบิลยู ดับเบิลยู
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ และก็สวัสดีท่านผู้ฟังทาง Facebook Live นะครับท่านผู้ชมด้วยท่านผู้ฟังด้วยนะครับทาง Facebook Live นะครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการส่องหุ้นครับถ้าพูดถึงวันนี้ข่าวสารจริงๆเนี่ยไม่ค่อยมีอะไรนะครับแต่เรื่องที่น่าตื่นเต้นก็คือในช่วงบ่ายๆตลาดตีกลับขึ้นครับและบวกไปเจ็ดจุดถึงแม้ยังไม่ได้มีประเด็นอะไรมากเพราะฝรั่งก็ยังขายนะครับ แต่มันเป็นเรื่องของเขาเรียกโมเมนตัมฮะเพราะตลาดปรับฐานจริงๆมาประมาณสักสัปดาห์สองสัปดาห์แล้วนะฮะคือไม่ไปไหนเลย คือโดยปกติเวลาตลาดไม่ไปไหนเลยสัก สองสาม อาทิตย์เนี่ยนะฮะ มันก็จะชอบมีข่าวว่าหรือมีการ action ว่า หลังจากนี้มันจะมีการเปลี่ยนทิศทางอย่างแรง ภาษานักวิเคราะห์ทางเทคนิคเขาใช้คำว่า break out นะครับเพราะฉะนั้นในตัวของ การลงทุนหรือในตัวของภาพที่เกิดขึ้นเนี่ย ถ้า break out ขึ้นแล้วมันมีแรงส่งตามเนี่ย มีโอกาสสูงครับที่จะเปลี่ยนเทรนเลยจะปรับฐานเป็นขึ้นแล้วก็เช่นเดียวกันถ้า break out ในเชิง down เนี่ย ก็มีโอกาสสูงที่แนวโน้มจะเปลี่ยนเป็นลงครับ สำหรับเรื่องของข่าวที่เกิดขึ้นในวันนี้เนี่ยข่าวที่เกี่ยวกับหุ้นก็อาจจะมีเรื่องภาพใหญ่นิดหนึ่งนะครับทางของรองนายกรัฐมนตรีนะครับก็พูดในงานสัมมนาเช่นเคยครับว่า ก็กำลังผลักดันธุรกิจ Innovation เข้าตลาด โดยเพิ่มสัดส่วน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ Market Cap ไอ พี โอ ใน สาม ปี คือจริงๆแล้วเนี่ยทุกวันนี้มันก็ไม่ได้มีกฎกติกาอะไรชัดเจนนะครับแต่ว่าทางอาจารย์สมคิดก็เขาก็อยากให้ธุรกิจที่เป็น Innovation เนี่ยในการระดมทุนหาเงินในตลาดได้อีกช่องทางหนึ่ง จริงๆด้วยความเคารพนะฮะปัญหาเราตอนนี้เนี่ยก็คือเรามีเครื่องไม้เครื่องมือเยอะมากครับแต่คนที่ต้องการระดมทุนจริงๆไม่สามารถมีช่องทางดังกล่าวได้วิธีการใช้ Innovation หรือบริษัท Innovation เนี่ยระดมทุนได้โดยผ่อนปรนกฎเกณฑ์อันนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจ แต่ต้องยอมรับนะครับว่าตอนนี้เครื่องไม้เครื่องมือเราออกมาเยอะครับเช่นคุณอยากจะกู้แบงก์ก็กู้ได้แต่แบงก์ไม่ปล่อยให้กู้จริงหรือไม่จริงฮะนะครับโดยเฉพาะในบริษัท เอส เอ็ม อี หรือเล็กกว่า เอส เอ็ม อี เราบอกว่า อ่าคุณถ้าบริษัทใหญ่ขึ้นหน่อยคุณออกตัว บี อี ได้แต่ตอนนี้ก็มีปัญหา เราบอกว่าเรามีตราสารหนี้แต่ก็มีปัญหาเพราะฉะนั้นโจทย์หลักๆตอนนี้เนี่ยมันอยู่ที่ว่า ไอ้เครื่องไม้เครื่องมือที่คุณมีแล้วนี่ยังไม่พูดถึง crowdfunding portal ที่มีประกาศมาแล้วหลายปีนะครับก็ยังเป็นช่องทางในการระดมทุนไม่ได้ กระดานสตาร์ทอัพที่คุยกันมาแล้วปีกว่าทางตลาดหลักทรัพย์บอกว่าน่าจะเกิดขึ้นในไตรมาสสามตอนนี้ก็ยังไม่เห็นนะครับว่าจะมีรูปร่างยังไง ผมคิดว่า ตอนนี้เครื่องมือที่เราออกมาเนี่ยมันครบฮะ มันพอฮะ แต่ต้องใช้เครื่องมือทุกอย่างให้ให้มันได้ผล ไม่ใช่แบงก์ประกาศมาบอกจะช่วยเหลือ เอส เอ็ม อี พอ เอส เอ็ม อี ไปขอจริงๆไม่ให้กู้ฮะ นะครับไอ้นี่คือปัญหาจริงๆครับ หรือเราจะต้องการให้คนที่ทำเงินนอกระบบเข้ามาในระบบ เรามี Pico Finance มี Nano Finance แต่คนที่ยื่นขอแล้วได้จริงๆก็ยังไม่เยอะ อะไรอย่างเงี้ยเราผมคิดว่า มันมันต้องแก้ปัญหาให้ถูกจุดมากกว่าที่เราจะบอกเครื่องมือใหม่ๆ เอาละครับ ช่วงนี้เรากลับมาดูเรื่องตลาดหุ้นครับ ผมจะเข้าไปดูคุยกับคุณชอโชติวงศ์เพ็ชญไพศิษฏ์นะครับ กรรมการผู้จัดการบริษัท ไอ อาร์ เอส จำกัด คุณชอสวัสดีครับ
ครับสวัสดีพี่ยาครับ
ครับคุณชอครับเชิญเลยครับ
ครับวันนี้นะครับอย่างที่เห็นเห็นนะครับว่าเซ็ตเนี่ยดูเหมือนว่าจะบวกเยอะนะครับบวกมาเจ็ดจุดกว่าๆนะครับแต่พอไปดูไส้ในกันแล้วจะเห็นว่าคนที่ซื้อจริงคือกองทุนกับโบรกเกอร์นะครับ
ครับ ครับ
คนขายคือต่างชาติแล้วก็รายย่อยแหละแต่ต่างชาติจะมีสลับขายมาเรื่อยเนี่ยทำให้ต้องระมัดระวังอยู่นะครับเพราะว่าการที่เซ็ตจะขึ้นได้มากๆขึ้นได้เยอะเนี่ยมันต้องมีแรงหนุนจากการซื้อสุทธิเป็นหลักพันล้านอย่างต่อเนื่องจากต่างชาตินะครับเพราะฉะนั้นการขึ้นในรอบนี้ยังต้องระวังนะครับคราวนี้มาดูตัวภาพเซตกันเลยแล้วกันในภาพเส้นเด็กเองเราจะเห็นนะครับว่าความพยายามการขึ้นในรอบนี้เนี่ย
ครับ
กำลังขึ้นมาพยายามที่จะชนแนวต้านค่าเฉลี่ยสิบวันนะครับค่าเฉลี่ยสิบวันอยู่แถวหนึ่งห้าหกเจ็ด หนึ่งห้าหกแปดแล้วนะครับวันนี้คือจ่อๆเลยนะครับ
ครับ
พรุ่งนี้เดี๋ยวก็จะรู้ครับว่าจะผ่านไม่ผ่านนะครับแต่การผ่านรอบนี้เนี่ยถึงผ่านแนวต้านสิบวันได้นะครับก็ยังต้องระวังดีเพราะว่าแนวต้านที่ดักรออีกนิดนึงคือแนวต้านยี่สิบห้าวันอยู่แถวหนึ่ง หนึ่งห้าหกเก้า หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดนะครับ
ครับ
และตอนนี้เนี่ยสิ่งที่ทำให้น่าหนักใจคือ เอ็ม เอ ซี ดี เนี่ยเพิ่งตัดใต้ของเซ็ตเนี่ยเพิ่งตัดใต้ศูนย์มาวันที่สามนะครับเพราะฉะนั้นการดีดกลับช่วงนี้ยังมีความเสี่ยงที่อาจจะเป็นแค่ดีดกลับสั้นๆเพื่อลงต่อหรือเป็นแค่ technical rebound นะครับอันนี้ต้องต้องระมัดระวังถึงแม้จะมีสัญญาณการดีดกลับช่วงสั้นบ้างแล้วก็ตามนะครับเพราะ Stochastic เนี่ยมันเคตัดเหนือดีวันแรกนะครับแต่ถ้าใกล้ๆเนี่ยแถวหนึ่งห้าเจ็ดศูนย์ถึงหนึ่งห้าแปดศูนย์เนี่ยยังยังหนาแน่นอยู่นะครับ
ครับ
ยังจะค่อนข้างจะลำบากเหมือนกันนะครับคราวนี้มาดูกลุ่มเด่นๆนะครับ
กลุ่มแรกออโต้เลยครับ
กลุ่มแรกออโต้เลยครับออโต้เนี่ยนะครับต้องบอกว่ามันสร้างฟอร์มตัวทำท่าทำท่าจะเป็นรูปถ้วยหงายนะครับถ้าเข้าขึ้นชนะยอดเดิมได้นะครับมันก็จะพึ่งยอดเดิมอยู่แถวสี่แปดสี่ถ้าชนะได้เนี่ยอาจจะขึ้นต่อไปทำสูงของถ้วยหงายได้นะครับเพราะ เอ็ม ซี มันเหนือศูนย์เหนือสัญญาณค่อนข้างเก่งอยู่แล้วแล้วก็สัญญาณระยะสั้นก็เพิ่งเริ่มขึ้นวันแรกเคตัดดีวันแรก อาร์ เอส ไอ ก็ ปรับเหนือค่าเฉลี่ยห้าวันวันแรกเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นก็น่าลุ้นกันว่าจะผ่านยอดได้หรือเปล่านะครับ
ครับ
กลุ่มถัดมานะครับคือกลุ่มธนาคารนะกลุ่มธนาคารเนี่ยก็สองสามวันนี้จะขึ้นมาค่อนข้างจะดีนะครับเรียกว่าดีกลับขึ้นมาจากแนวรับค่าเฉลี่ยยี่สิบห้าวันแล้วก็ตอนนี้ก็ขึ้นเหนือค่าเฉลี่ยทั้งสิบวันยี่สิบห้าวันจะสองร้อยวันแล้วตอนนี้ก็เหมือนกันครับค่ายออโต้เลยมันกำลังพยายามขึ้นไปทดสอบยอดเดิมนะครับถ้ามันผ่านยอดเดิม แถวห้าสามเจ็ดได้เนี่ยมันอาจจะไหลขึ้นไปตรงกรอบบนที่ห้าสี่แปดได้เหมือนกันนะครับ เอ็ม วี ซี ก็ค่อนข้างจะดีหน่อยเพราะเหนือศูนย์แต่อาจจะอ่อนกว่า ออโต้เล็กน้อยเพราะว่าอยู่ใต้สัญญาณนะครับตอนนี้ก็น่าลุ้นเหมือนกันสำหรับกลุ่มนี้กลุ่มถัดมาครับคือกลุ่มของไฟแนนซ์นะครับไฟแนนซ์เองเนี่ยเมื่อวานนี้เนี่ยขึ้นค่อนข้างจะแรงนะครับวันนี้ก็เลยมีการย่อตัวนะครับพรุ่งนี้เราจะรู้แล้วครับว่าเป็นการย่อตัวเพื่อขึ้นต่อหรือเป็นการ ขึ้นแค่ว่าขึ้นสั้นๆแล้วลงไปเลยหรือเปล่านะครับเพราะว่าพรุ่งนี้ถ้าจะดีเนี่ยพรุ่งนี้มันควรจะขึ้นต่อเป็นแท่งเขียวให้เห็นนะครับที่สำคัญก็คือว่ามันไม่ควรจะหลุดแนวรับค่าเฉลี่ยสิบวันสามสามสองเก้าลงมาพอหลุดสามสองเก้าลงมาเนี่ยชักไม่ค่อยดีเหมือนก็อ่อนตัวมากเกินไปน่าจะแค่ย่อวันนี้ชั่วคราววันนี้ก็ขึ้นต่อไปเลยจะดีกว่าและถ้าชนะยอดเดิมได้ก็คล้ายสองกลุ่มแรกก็คือมันจะขึ้นไปหากรอบบนด้านบนนะครับ
ครับ
กลุ่มถัดมานะครับก็คือกลุ่มของปิโตรเคมีครับเป็นกลุ่มที่โดดเด่นเช่นเดียวกันมันชนะเซ็ตนะครับเก่งกว่าเซ็ตแล้วยืนเหนือค่าเฉลี่ยได้ครบทุกเส้นเลยนะครับคือสามสองสองที่แล้วเนี่ยเขาย่อตัวลงมาหาแนวสิบวันแล้วก็วันนี้ก็ดีกลับไปเห็นนะครับตอนนี้ก็คือเป็นความพยายามที่จะขึ้นชนะยอดเดิมถ้าขึ้นชนะยอดเดิมได้เนี่ยมันค่อยทะลุยอดขึ้นไปตามลำดับนะครับก็คือพูดง่ายๆว่าถ้าผ่านแถวๆหนึ่งหนึ่งสี่ศูนย์ไปได้เนี่ยหนึ่งสี่ศูนย์กว่าไปได้ก็คือเป็นหนึ่งหนึ่งหนึ่งห้าศูนย์แล้วก็หนึ่งห้าศูนย์ได้เนี่ยก็จะขึ้นไปถึงหนึ่งหนึ่งเจ็ดศูนย์บวกลบได้เหมือนกันนะครับ กลุ่มถัดมานะครับคือกลุ่มของ กลุ่มที่น่าจะลำบากหน่อยคือกลุ่มของโรงพยาบาลครับกลุ่มโรงพยาบาลเนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นขาลงนะครับพูดง่ายว่าเป็นกลุ่มที่อ่อนกว่าเซ็ตนะครับมันพูดง่ายว่ามันโค้งตัวลงมาเป็นถ้วยคล้ายถ้วยคว่ำนะครับพูดง่ายว่าพูดง่ายว่ามันลงลงระดับคล้ายถ้วยคว่ำแล้วตอนนี้เนี่ยมันลงมาหาแกลบเดิมที่เปิดไว้ตั้งหลายเดือนแล้วนะครับตอนนี้แกลบตรงนี้ต้องดูนะครับว่าจะรับอยู่หรือเปล่านะครับถ้ารับรับอยู่ได้ก็ก็คงจะดีหรืออาจจะลงมาแค่ปิดแกลบแล้วเด้งกลับหรือเปล่าเดี๋ยวว่าบีแต่ถ้าแกลบตรงนี้มันปิดแกลบแล้วรับไม่อยู่นะครับมันอาจจะลงมาหาจุดต่ำเดิมก็เป็นไปได้นะครับอันนี้มันต้องลุ้นแล้วครับว่าแกลบเนี่ยจะรับอยู่หรือเปล่านะครับแต่ก็ตามถึงรับอยู่เนี่ยมันก็จะมีโอกาสที่เป็นแค่
ครับ
technical rebound นะครับเพราะ เอ็ม ซี อยู่ใต้ศูนย์ใต้สัญญาณนะครับแต่ช่วงสั้นมีโอกาสดีกลับได้เหมือนกันเพราะวิชาเขาจะ oversold ทั้ง stochastic และ อาร์ เอส ไอ นะครับ
ครับ
กลุ่มถัดมาครับกลุ่มขนส่งครับกลุ่มขนส่งก็เป็นกลุ่มที่ค่อนข้างที่จะอ่อนตัวลงมามากนะครับเพราะว่าเป็นขาลงละหลุดค่าเฉลี่ยทั้งสิบ ยี่สิบห้า สองร้อยเลย เอ็ม เอ ซี อยู่ใต้ศูนย์ใต้สัญญาณด้วยนะครับกลุ่มนี้ก็ลงมาใกล้ๆ gap เดิมเหมือนกันใกล้ๆเป็นเป็นจุดต่ำเดิมด้วยและเป็น gap เดิมด้วยก็ต้องดูนะครับว่า gap ที่เปิดนาน gap ตัวนี้จะรับอยู่หรือเปล่าจะเด้งกลับได้หรือเปล่านะครับแต่ก็มีจุดได้เปรียบตรงที่ว่ามันค่อนข้างที่จะใกล้ oversold มากแล้วเนี่ยของ stochastic นะครับก็ต้องลุ้นนะครับว่า gap ตัวนี้มันจะดีกลับได้ไหมแต่การดีกลับของเขาก็ยังยังมีโอกาสแต่แค่ดีกลับสั้นๆนะครับอย่างที่บอกว่าเป็นก็จะเป็นขาลงอยู่นะครับอย่าอย่าคาดหวังว่าจะการ การขาขึ้นเลยอย่างคือพูดง่ายว่าอาจจะแค่ประคองตัวได้นะครับ
ครับ
จากกลุ่มของ กลุ่มขนส่งแล้วนะครับ เอ่อกลุ่มอ้อพอดีรูปอาจจะลืมส่งแต่กลุ่ม เอ็ม เอ ไอ ก็ไม่มีรูปใช่ไหมครับเดี๋ยวพูดคร่าวๆแล้วกันกลุ่ม เอ็ม เอ ไอ เองนะครับต้องบอกว่ามีลักษณะของการที่เดิมทีเราค่อนข้างจะพูดง่ายว่า เข้าไปวุ่นวายกับกลุ่ม เอ็ม ไอ เนี่ยตั้งหลายเดือนเลยนะครับปีที่แล้วนะครับตั้งแต่ปลายปีที่แล้วเนี่ยแต่ปรากฏว่ามาช่วงต้นปีเนี่ย เอ็ม ไอ เนี่ยมันเปลี่ยนสภาพไปแล้วครับมันเปลี่ยนเป็นขาลงไปแล้วนะครับแล้วก็มีขาลงสถานการณ์ที่หลุดใต้เสียทั้งสิบ ยี่สิบห้าถึงสองร้อยวันด้วยและเป็นสถานการณ์ที่เป็นถ้วยคว่ำด้วยนะครับยังเป็นกลุ่มที่ต้องระมัดระวังนิดหนึ่งนะครับเพราะตัวกลุ่มเองค่อนข้างจะอ่อนกว่าเซ็ตนะครับ คราวนี้มาดูพวก commodity บ้าง commodity นะครับถ้าเรามาดูเรื่องของเรื่องของไอตัวค่าเงินบาทนะครับค่าเงินบาทจริงๆเนี่ยแนวโน้มใหญ่ๆของเขาคือการแข็งค่าต่อเนื่องนะครับแต่การแข็งค่าของค่าเงินบาทเองเนี่ยในช่วงเนี่ยตั้งแต่ต้นปีนี้ไม่ไม่ค่อยจะมีผลอะไรเท่าไหร่เพราะว่าอยู่อาจอยู่สี่ห้าวันที่ผ่านมาแล้วกันนะครับค่าบาทสี่ห้าวันที่ผ่านมามันมันแข็งค่านะครับแต่เซ็ตดันลงนะครับแล้วมาสองวันนี้นะครับค่าบาทอ่อนค่าขึ้นมาในช่วงสั้นๆนะครับแต่เซ็ตขึ้นนะก็เป็นเป็นที่แปลกกว่าทุกครั้งปกติเนี่ยค่าเงินบาทอ่อนเนี่ยเซ็ตมักจะลงนะครับตอนนี้ก็ต้องลุ้นกันแล้วครับว่าค่าเงินบาทเนี่ยมันไม่ค่อยช่วยหนุนการขึ้นของเซ็ตในรอบนี้เลยเพราะว่า
ครับ
เซ็ตขึ้นแต่ค่าเงินบาทก็ดันอ่อนค่าด้วยนะครับอันนี้ก็ลองลองดูนิดหนึ่งแต่ค่าเงินบาทอ่อนค่าจริงถ้าเกิด เป็นเป็นการอ่อนค่าช่วงสั้นก็คงไม่เป็นไรแต่ถ้ามันอ่อนค่าต่อเนื่องจนพลิกกลับมาเป็นว่าอ่อนค่าต่อเนื่องเนี่ยให้ระมัดระวังให้ดีครับเพราะว่าเซ็ตจะยืนไม่อยู่นะครับ
ครับ
ต่อมาคือพวกของน้ำมันครับตัวน้ำมันโลกเนี่ยนะครับเราบอกว่าอาการของน้ำมันเนี่ยมันไม่ได้เปลี่ยนแปลงจากเดิมมากนักนะครับยังคงวิ่งอยู่ในกรอบเดิมครับคุณว่ากรอบบนเนี่ยตอนนี้กำลังทดสอบกรอบบนแถวห้าสี่ ห้าสิบห้าเหรียญอยู่นะครับซึ่งถ้ามันปรับตัวลงมาคือชนเสร็จมันปรับตัวลงมาตอนนี้ก็ยังทดสอบแนวรับอยู่ว่าแนวรับแถวค่าเฉลี่ยสิบวันยังจะรับอยู่ไหมนะครับถ้ารับอยู่ก็ดีคือทรงๆอยู่และอยู่ในกรอบบนแถวนี้อยู่นะครับแต่ถ้ากรณีรับไม่อยู่เนี่ยก็จะมาทดสอบกรอบล่างแถวห้าสิบสอง ห้าสิบเอ็ดเหรียญแหละที่เป็นกรอบด้านล่างนะครับถ้าไม่หลุดห้าสิบ ห้าสิบสองเหรียญก็ยังยังอยู่ในกรอบใหญ่ๆนี้อยู่เหมือนเดิมนะครับ
ครับ
คราวนี้มาดูสุดท้ายคือทองคำนะครับทองคำเองนะครับบางท่านก็สงสัยว่าทำไมมันอืดอืดเหมือนกันช่วงนี้นะครับแต่ก็จะก็ตามเนี่ยรูปทรงมันคงสภาพไปรับด้วยหงายอยู่นะครับเพียงแต่ว่าช่วงสั้นเนี่ยมันอืดๆส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะว่า ยู เอส Dollar Index เนี่ยนะครับมันแข็งค่าครับ ยู เอส Dollar Index แข็งค่าเนี่ยมันทำให้ทองขึ้นได้ยากนะถ้า
อืม
ยู เอส Dollar Index อ่อนค่าเมื่อไหร่เนี่ยก็มีโอกาสที่ทองขึ้นต่อไปได้นะครับแต่ช่วงสั้นๆนี้ทองพักตัวมาสามวันแล้วคงต้องลุ้นแล้วครับว่าแนวรับค่าเฉลี่ยของทองเนี่ยแถวค่าเฉลี่ยสิบวันยี่สิบห้าวันจะรับอยู่หรือเปล่านะครับตอนนี้ค่าเฉลี่ยสิบวันอยู่แถวหนึ่งสองสี่สามค่าเฉลี่ยยี่สิบห้าอยู่แถวหนึ่งสองสามศูนย์และหนึ่งสองสองแปดนะครับถ้ารับสองแนวนี้ยังรับอยู่และเด้งกลับได้เนี่ยก็ยังไม่เป็นไรถือเข้าตัวชั่วคราวแต่ถ้าจะรับยี่สิบห้าวันลงมาคือหลุดหนึ่งใต้หนึ่งสองสองแปดลงมาต้องระมัดระวังนะครับ
ครับ อ้าว สรุปเลยครับ ตกลงแล้วทิศทางของเซ็ตคุณชอประเมินว่าตอนนี้น้ำหนักก็ยัง ยังต้องระวังอยู่นิดหน่อยหรือเปล่าฮะ แต่ดูดีขึ้น
ใช่ครับคือช่วงสั้นเนี่ยมันมันมีการที่ดีขึ้นบ้างนะครับก็มีการดีกลับแต่ว่าระยะกลางเนี่ยมันยังไม่ค่อยมีความมั่นใจเท่าไหร่นะครับตราบใดที่เซ็ตยังไม่สามารถยืนเหนือหนึ่งห้าแปดศูนย์ได้นะครับมันจะมีโอกาสเนี่ยที่ว่าจะเป็น second rebound นะครับก็อย่าอย่าพูดง่ายว่าอย่าวางใจมากนักนะครับว่าบางคน ชอบมั่นใจมากเกินไปว่ามันจะจบขาลงในการขาขึ้นแล้วยังยังไม่ยังไม่แน่ใช้ช่วงสั้นมันมีอาการดีขึ้นบ้างแต่ยังไม่แน่นะครับยังไม่แน่นะครับเพราะนั้นเนี่ยเด้งกลับขึ้นมาเนี่ยก็เป็นจังหวะของการปรับพอร์ตลดพอร์ตลงไปบ้างเพื่อลดความเสี่ยงนะครับ
ครับ อ่ะสุดท้ายครับคุณชอมีอะไรที่จะฝากถึงท่านผู้ชมที่ติดตามรายการอยู่ตอนนี้ครับ
ครับฝากท่านผู้ชมนิดนึงนะครับว่าถ้าท่านสนใจอยากเรียนการวิเคราะห์หุ้นด้วยกราฟเทคนิคนะครับหรือการค้นหาหุ้นเด่นด้วยกราฟเทคนิคเนี่ยนะครับ ผมจะสอนแบบง่ายๆตั้งแต่ท่านที่ยังไม่เป็นเลยนะครับหรือท่านที่เคยใช้แล้วแต่ยัง ยังใช้การได้ไม่ดีนะครับจะสอนสองวันเต็มนะครับจะพยายามสอนทุกเรื่องที่ที่จำเป็นนะครับตั้งแต่เรื่องของเส้นค่าเฉลี่ย เอ ซี ดี โซคือไซไซแนวโน้มการดูธงริมสามเหลี่ยมการหาหุ้นเด่นทางเทคนิคดูหาหุ้นที่ พี อี ต่ำเสี่ยงน้อยเนี่ยนะครับจะสอนให้ท่านภายในสองวันนะครับวันที่สิบเอ็ดถึงสิบสองมีนานี้นะครับสอนที่มหาทุนพลาซ่าเพลินจิตชั้นสิบแปดนะครับถ้าท่านใดสนใจนะครับตอนนี้ผมยังลดพิเศษให้กับสิทธิ์ที่สุดท้ายนะครับในราคาจากหนึ่งบาทลดเหลือ เจ็ดพันห้าร้อย บาทนะครับถ้าท่านสนใจติดต่อมาที่
ครับ
ศูนย์ สอง หก ห้า ศูนย์ เจ็ด เก้า สาม ศูนย์ ถึงหนึ่งนะครับ
ครับ
ศูนย์ สอง หก ห้า ศูนย์ เจ็ด เก้า สาม ศูนย์ ถึงหนึ่งนะครับหรือท่านอาจจะแอดแอดไลน์ไปที่ แอท ไอ อาร์ เอส Aspen ก็ได้นะครับที่มีรายละเอียดอยู่ตรงนั้นนะครับหรือดูบริข้อผมที่ แอท ไอ อาร์ เอส Aspen ได้นะครับ
ได้ครับ ชัดเจนครับ ขอบคุณมากครับคุณชอครับ
ครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวเราพักกันสักครู่นะฮะ เช่นเคยครับ ช่วงหน้ากลับมาดูภาพรวมตลาด แล้วก็เปิดสายตอบคำถามการลงทุนครับ พักสักครู่ครับ